สวัสดีครับ พบกับผมนัทนะครับ คลิปนี้ผมมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับแอป Samsung Notes ที่ใช้บน Samsung ตระกูล Galaxy Tab S Tab A Galaxy Notes S21 Ultra S22 Ultra ซึ่งเพิ่งเปิดตัวล่าสุด รวมถึง Galaxy Z Fold 3 ตัวที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ Samsung ได้ปล่อยอัปเดตแอป Samsung Notes นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด คือเวอร์ชัน4.3.08.67 ปล่อยอัปเดตเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ปี 2022 คือปีนี้นะครับ ขนาดไฟล์ 77.43 เมกะไบต์ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันใหม่นะครับ อันแรกเป็นเรื่องของการ Support PDF Reader Mode นะครับ 2. Support การปรับขนาดของรูปภาพ เมื่อเรา insert รูปภาพลงมาในแอป Samsung Notes นะครับ 3. Support Android SOS ตรงนี้ผมพยายามค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ผมไม่มีข้อมูลว่า Android SOS คืออะไรนะครับ ไว้ผมมีข้อมูลเพิ่มเติม ผมจะมาอัปเดตไว้ใต้คลิปนะครับ 4. แก้ไขบั๊กที่เกิดขึ้นจาก Samsung Notes เวอร์ชันก่อนหน้านั้นนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึงฟังก์ชันที่ 1 ฟังก์ชันที่ 2 ว่าเป็นอย่างไรนะครับ กลับไปที่หน้า Home ผมจะเปิดแอป Samsung Notes ขึ้นมานะครับ ให้สังเกตว่า interface ต่างๆ ของเมนูในการใช้งาน ไม่ได้แตกต่างจาก Samsung Notes เวอร์ชันก่อนหน้าเลยนะครับ เหมือนกันทุกประการ กลับมาที่หน้า Home อีกครั้งหนึ่ง ผมจะเข้าไปที่ My File นะครับ ผมมีไฟล์อยู่ 1 ไฟล์ learning python.pdf เลือกเปิดไฟล์นี้ขึ้นมา สังเกตจะเห็นไอคอน Samsung Notes 2 ไอคอนนะครับ ไอคอนด้านขวานะครับ จะเขียนว่า Samsung Notes เดี่ยวๆเลย ไม่มีคำอะไรไว้ด้านใต้นะครับ แต่ในขณะที่ไอคอนด้านซ้ายเขียนว่า Samsung Notes PDF Reader นะครับ PDF Reader ตรงนี้เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ ข้อแรกที่เพิ่มขึ้นมาใน Samsung Notes เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าต่างกันอย่างไร ผมจะเลือกเปิดโดยใช้ Samsung Notes ตัวนี้ก่อนนะครับ เลือก just one ไฟล์มีขนาดใหญ่จะใช้เวลาเปิดสักพักหนึ่งนะครับ เข้ามาใน PDF ไฟล์นี้แล้วนะครับ ผมจะเลือก Edit Mode แล้วก็จดโน้ต เขียนว่า Samsung นะครับ เสร็จแล้วกลับไปที่หน้านี้ จะเห็นนะครับว่าการเปิดโดยใช้ไอคอนที่มีแค่คำว่า Samsung Note เนี่ย จะเป็นการ Import ไฟล์ PDF ที่ผมเปิดเมื่อสักครู่นะครับ มาไว้ในแอป Samsung Notes นะครับ เลยขึ้นเป็นโน้ตใหม่ 1 ฉบับขึ้นมานะครับ Learning Python นะครับ โน้ตที่ผมจดไปเมื่อกี้ก็ขึ้นมาเป็นคำว่า Samsung นะครับ ผมจะลบโน้ตฉบับนี้ออกนะครับ delete กลับมาที่หน้า Home ผมจะเปิดไฟล์นี้อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เปิดโดยใช้ Samsung Notes PDF Reader นะครับ ปุ๊บ just one เปิดไฟล์ขึ้นมาแล้ว ผมจะไปเลือกที่ Edit Mode นะครับ จดว่า Samsung แล้วเซฟ เรียบร้อยนะครับ กลับมาที่โฟลเดอร์ที่มีไฟล์เมื่อกี้นะครับ ผมจะเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เปิดโดยใช้ Samsung Notes PDF Reader นะครับ ที่ผมจดโน้ต Samsung ไว้เมื่อกี้นะครับ ก็ยังอยู่ในไฟล์ที่ผมเซฟไว้เมื่อสักครู่นะครับ คราวนี้กลับไปที่หน้า Home ผมจะเปิดแอป Samsung Notes ขึ้นมานะครับ กลับไปที่ All Note จะเห็นนะครับว่าการเปิดโดยใช้ไอคอนชื่อว่า Samsung Notes PDF Reader นะครับ จะไม่มีการ Import ไฟล์ PDF มาไว้ใน Samsung Notes เลยนะครับ ดังนั้นจะเห็นความแตกต่างแล้วนะครับว่าระหว่าง Samsung Notes กับ Samsung Notes PDF Reader ต่างกันอย่างไรนะครับ ตรงนี้คือส่วนของฟังก์ชันข้อแรกที่เพิ่มขึ้นมาในแอป Samsung Notes นะครับ ถัดไปจะมาพูดถึงฟังก์ชันที่ 2 นะครับ เรื่องของการปรับขนาดของภาพที่เรา insert มาในแอป Samsung Notes นะครับ ไปที่โน้ตชื่อ blank 6 เลือก Edit ไปที่ Insert เลือก Image นะครับ ไปที่ Gallery ไปที่ Folder Blender เลือกภาพโดนัทนะครับ Done ภาพที่ insert เข้ามาในโน้ตฉบับนี้นะครับ ขนาดของภาพจะไม่ขยายเต็มหน้ากว้างของโน้ตฉบับนี้นะครับ เราเข้าไปเลือกที่รูปภาพแบบนี้นะครับ จนขึ้นเมนู Cut Copy Paste Delete Crop นะครับ เสร็จแล้วไปเลือกที่ Option ด้านขวานะครับ เป็นรูปจุด 3 จุด จะเห็นคำว่า Fit to Page Width นะครับ พอเราเลือกปุ๊บเห็นไหมครับ ภาพที่เราเลือกจะขยายเต็มหน้ากว้างของโน้ตที่เราจดอยู่นะครับ นี่เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในแอป Samsung Notes เวอร์ชันล่าสุดนะครับหากเราต้องการจะย่อขนาดภาพให้กลับมาขนาดเดิมนะครับ ก็ไปเลือกที่รูปภาพให้ขึ้นเมนูแบบนี้นะครับ ไปที่ Option เลือก Resize to Default นะครับ ภาพก็จะย่อขนาดลงมาเท่ากับขนาดเดิมตอนที่เรา Import เข้ามา ก็ประมาณนี้สำหรับฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในแอป Samsung Notes เวอร์ชันล่าสุดนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว หากมีคอมเมนต์หรือมีคำถามนะครับ สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลย สุดท้ายฝากกดไลค์กด Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ